อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อ่ะถาดนี้ ถาดเนี้ยไม่รู้มีอะไรมั่งอ่ะ อยากได้สัก เอาสักไม่รวมลูกอมนะ เนี่ยสัก สักแสนได้ไหม เนี่ยในเนี้ยอยากได้สักแสนได้ไหม ต้องพี่เบิร์ตถล่มโลกต้องย้อนไปดู YouTube เลยครับจะได้ทันเพื่อน นะถ้ามาถามในสิ่งที่ นะเพื่อนเขาเรียนกันไปแล้วอะครับบางครั้งอะเพื่อนๆเขาจะ ไม่อยากฟัง นะครับผมมี YouTube ครับพี่เบิร์ตอันนี้แนะนำนะพี่เบิร์ตไปกด YouTube โอ๊ตบางแพหรือ YouTube พระเครื่องสันขวานจะลงเรื่องราวเหล่านี้ให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างวิธีการผลิตนะครับ อ่ะหมดเนี่ยแสนหนึ่งน่าจะพอได้ไหม แต่คงไม่มีใครปิดหรอกหนึ่งแสน เงินแสนหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆนะ อ่ะ รอให้ อ่ะอยากได้สักแสนได้ไหมที่คุมไว้เนี่ย มาดูซิว่าพระไม่ได้เลี่ยมทองเนี่ย จะมูลค่าเป็นแสนไหม หมดเวลา เขาเรียกหมดเวลาใส่ราคา มา ดูกัน พวงนี้ นี่คือสมัยก่อนเวลาเขาเก็บพระเขาเก็บแบบนี้นะ มีอะไรบ้างไปดูกัน อ่า นี่ครับ ปิดตา พ่อเดิมวัดหนองโพ ครับสวัสดีครับปิดตาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เห็นไหมคนโบราณเขาได้มาเขาเลี่ยมทองไว้ใช้ นะคือเอาไปเลี่ยมทองเขาไม่เขาไม่ต้องขออนุญาตเซียนพระหรอกครับ เขารู้ว่าเป็นพระอยู่ในหิ้งบ้านเขาหรือพ่อให้มา เขาก็ศรัทธาไปเลี่ยมทองแขวน คนสมัยก่อนเลี่ยมทองแขวนต้องขออนุญาตเซียนไหม เออผมถามจริงนะแชร์คนสมัยก่อนเอาพระมาเลี่ยมทองแขวนต้องขออนุญาตเซียนไหม ปู่แหวนเนี่ยเต็มเลย เออ ปิดตาเพราะเดิมวัดหนองโพ เก่าไหมเก่าพร้อมทอง สวัสดีครับอ้าวใครอยากได้กดเก้ามา อ่ะ ปิดตาเพราะเดิมพร้อมเลี่ยมทอง ครับเอา หมื่นกับห้าร้อย อ่ะเอาหมื่นกับห้าร้อย หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยบาท นี่ปิดตาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพร้อมเลี่ยม หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยบาทพี่ทิพย์ตราการเอาหนึ่งหมื่นกับห้าร้อยครับ นะอ่ะงั้นรายการนี้ผมขออนุญาตให้พี่ทิพย์ตะการนะครับเอาหมื่นกับห้าร้อยครับ ไม่ใช่หมื่นห้าพัน หมื่นห้าร้อยนะครับ อ่ะพี่ทิพย์ตะการนะครับถ้าพี่พี่ทิพย์ตะการรับหมื่นกับห้าร้อยกดหนึ่ง ครับเนี่ย นะคนสมัยก่อนเนี่ยอะไรที่เขาจะคัดไปเลี่ยมทองเนี่ยเขาต้องมั่นใจไหม ต้องมั่นใจ นะครับ ครับอ่ะโอเค อ้าวนะฮะต่อไป ครับ ในเฉพาะในเนี้ยนะ ที่หายากระดับตำนานก็คือ นะครับเหรียญลงถม นี่ ลงถมหลวงพ่อเงินรถยหอม โอ้ผมบอกเก๊เกลื่อน แท้นี่ซุปเปอร์หายาก ผมบอกเลยนะเหรียญลงถมเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นลงถมพ่อเดิม ลงถมลงถมพ่อเปลี่ยนเท่าไหร่นะแชร์
ใครมีสวยๆผมซื้อสามแสนเนี่ย
ใครมีสวยๆจะแชร์ซื้อสามแสนคือต้องบอกครับว่าเหรียญลงถมอ่ะ เป็นอะไรที่ทำน้อย และ ถ้าถมพังหรือกระเทาะไม่สามารถซ่อมได้ ถ้าเอาไฟไปเป่าก็เจ๊งทั้งอันเลย
ผมเคยแล้วมันจะมันมัน
มันระเบิดหมดแล้วซ่อมไม่ได้
เออแต่อาจจะโดนไม่เยอะแต่แบบโดนแล้วมันเหมือนโดนความร้อนมันออกเหมือนมันมันอะ
อ่า นี่เหรียญลงถมเพราะเงินหายากกว่าเหรียญรุ่นแรกอีกนะ ผมจะบอกให้หายากกว่าเหรียญรุ่นแรกอีก แล้วก็นี่ปูหลิวเป็นไง อ้าวจิงจกปูหลิว นี่โอ้โหดูใช้มา จิงจกหลวงปู่หลิว พร้อมเต่าสุขใจนี่เต่าสุขใจหล่อหลวงปู่หลิว เนี่ยคนโบราณเวลาเขาใช้เป็นไง โอ้โหผมบอกเลย เนี่ย จิงจกกระเต่าเอาไปคู่กันเลย เออ จิงจกกระเต่าคู่นี้ สุขใจหลวงปู่หลิว ไปสอยมาแล้ว จบมากี่แสนเนี่ย เนี่ย
สี่สี่แสน
เนี่ยขัน นะขันไม้ส้มปล่อยขันน้ำมนต์วัดหนองบัว เนี่ย น้องแชร์เมืองกาญนี่เพิ่งจะไปจบมาสี่แสนกว่าบาท นะ หนึ่งอาทิตย์ครับนะครับ อ้าวนะฮะ
จริงๆห้าร้อยได้ปะ
เนี่ยฮะอันนี้คือการดูขันนะครับ ไม้ส้มปล่อย เห็นไหมครับการดูขันน้ำมนต์ไม้ส้มปล่อยเนี่ยถ้าคนเคยเห็นของจริงแค่ดูแค่ขันก็รู้แล้วว่าแท้หรือเก๊ หลังจากนั้นก็ไปดูลักนะลักแดง ใบนี้อยู่ในหนังสือป่ะ
ถูกใช่ใช่
ลุ่มน้ำแม่กลอง ใช่ไหมใบนี้เป็นเป็นขันใบดาราอยู่ในหนังสือลุ่มน้ำแม่กลอง นะได้มาพร้อมกับรูปปู่ยิ้ม
ช่อง
นี่ รูปนะ รูปห้อยคอ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวที่ที่ทันตัว
หนึ่งเดียว
อ่าก็คือต้องบอกว่ารูปเนี้ย สไตล์การทำเหมือนรูปหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า กล้องค่อนข้างกับสะท้อนเล็กน้อย เพราะไฟมาจากหลายช่องทางอ่ะไม่เป็นไรไลนอกสถานที่อันนี้นี้เจอบานแรกนะ
หนึ่งเดียว
เจอบานแรกนะที่เป็นรูปหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว
จะเป็นเกียร์
ที่เป็นซีเปียที่ทันตัว นะครับโอ้วันนี้แฟนเพจได้ดูกันอิ่มใจถ้าเป็นมีแบบย้อนยุคไหม
มีย้อนยุคมี
อ่ะเอาย้อนยุคมาดูหน่อยมีไหม วันนี้ไม่มี
แชร์ไม่ได้ติดมา
อ่า
ถ้าย้อนยุคมีไล่
เนี่ยถ้าเจอพระเมืองกาญหายากๆเนี่ยนึกถึงน้องแชร์เมืองกาญเนี่ย นะน้องแวะมาเที่ยวหาพอดี อ่ะต่อไป จิงจก อันนี้ต้องดูก่อนนวะหรือทองแดง ยังต้องดูอีกนะ ครับเพราะเงินลงถม นะ นี่เหรียญลงถมหลวงพ่อเงิน ไม่เจอตัวจริงครั้งสุดท้ายเนี่ย สามหมื่นกว่าบาทนี่น่าจะสิบปีแล้ว
เยอะ
อ่าสิบปีแล้วนะที่เห็นคุณคิดดูว่าสิบปีที่แล้วนะสามหมื่นกว่าบาทเนี่ย ลงถมที่สร้างน้อยอยู่แล้วเพราะเป็นงาน
ล่าง
handmade นะครับ เนี่ยแล้วก็มาเจอตัวจริงอีกเนี่ย เนี่ยเพิ่งจะเจอตัวจริงเนี่ย เลี่ยมพลาสติกโบราณเห็นไหม นะครับ อันนั้นน่าเป็นหลวงพ่อฤาษีอ่ะจิงจกกับเต่า จิงจกเอาพันเดียว เต่าเอาพันแปด จริงๆน่าใช้นะจิงจกเนี่ยรุ่นสี่ เนี่ยเต่าเอาพันเดียวอ่ะจิงจกเอาพันเดียวพี่นุ่มปิดส่วนเต่าเอาพันแปด สุขใจหล่อ นี่เต่าสุขใจหล่อ ต้องถ้าเอาจริงอ่ะต้องให้พี่มิ้งธนานะเพราะพี่มิ้งธนาจริงๆแกตั้งใจปิดสององค์ ถูกไหม พี่ชายสมให้พี่มิ้งธนาเนาะ นะพี่ชายสมเนาะ นะให้พี่มิ้งธนาเนาะ โอเคประกันแท้ให้ทุกอันแต่สำหรับพระเลี่ยมพลาสติกก็จะดูยากๆหน่อย โอ้โหที่เด็ดสุดก็คงจะเป็นเนี่ยราหูหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยว เนี่ยที่ดูแล้วว่า น่าจะเด็ดสระตีเนี่ย น่าจะเป็นราหูวัดโพเลี้ยว
พี่โอ๊ตเคยขายแพงสุดเท่าไหร่
อย่าถาม
ทำไมอ่ะ
เอาถามว่าซื้อเท่าไหร่อ่ะดีกว่า
อะไร
อย่าถามว่าขายแพงสุดเท่าไหร่ถามว่าซื้อเท่าไหร่อ่ะซื้อแพงสุดเท่าไหร่อ่ะดีกว่า นะครับ เนี่ยราหูที่แขวนแล้วสบายใจ หลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวอ่าพี่ยาสมขอบคุณมาก
ช่วงมีลูกค้าสร้างผมเคยซื้อชิ้นหกหมื่น
ๆนะ ก็ต้องบอกครับว่าราหูวัดจันกิ่งเนี่ย วัดโพเลี้ยวเนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบว่า เขาเรียกแขวนแล้วสบายใจที่สุดแล้ว นะแล้วดูการเลี่ยมข้างในดิเขาเลี่ยมเป็นขอบสแตมป์เห็นไหม หยักหยักขอบสแตมป์ นะครับ โหราหู แล้วชิ้นนี้สวยมากนะผมบอกเลย เขาเรียกว่าไม่มีราคากลางประเมินค่าไม่ได้ เราซื้อกะลาเนี่ยบางทีอันหนึ่งสามสี่หมื่นสิบอันยังไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า หรือบางซีซื้ออันหนึ่งเป็นแสนก็ยังไม่รู้ลายมือใคร อ่าแต่แบบเนี้ยชัดเจนลายมือหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยว ปิดตาสวยนะครับอ่าราหูพ่อกิ่งก็คงเป็นไฮไลท์คืนนี้ โอ้โหผมบอกเลยนะผมเจอเหรียญลงถมเนี่ยผมนึกถึง พี่ทวีเลยพี่ก็เก็บสายหลวงพ่อเงินเนี่ย นี่หายากหายากกว่าเหรียญรุ่นแรกเหรียญละล้าน จริงๆลงถมเนี่ยในทุกหลวงพ่อลงถมจะหายากสุดเพราะ เป็นงานมืออ่าเป็นงานมือนะการลงถมเนี่ยลงยาถมเนี่ย เห็นไหมถ้าเก๊ๆมันจะวาวๆแต่ถ้าแท้จะเป็นแบบเนี้ยดูถมแท้เป็นก็จะดูอ่าพอจาดได้พอเดิมได้พอเปลี่ยนวัดใต้ได้พอจงวัดหน้าต่างนอกก็อันหนึ่งเป็นแสน อ่ะ ไม่เป็นไร หนึ่งนาที สำหรับเหรียญลงถม หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมโหซุปเปอร์หายาก ไม่เจอมา ไม่สิบก็ใกล้สิบปีครับ ถ้ายุคแรกนะ คือยังไม่กระเทาะเลยอ่ะเขาเลี่ยมเดิมไงเนี่ยเขาเลี่ยมพลาสติกเดิมรักษาสภาพไว้ แน่นอนแล้วครับผมบอกเลยนะใครก็ต้องบอกว่าไม่เห็นนานแล้วอะแท้ๆนะแต่เก๊นี่เต็มเลยเอาว่าเหรียญรุ่นแรกกับเหรียญลงถมเนี่ยลงถมหายากกว่า
ทำไมยากกว่า
เหมือนพอเปลี่ยนนะเหรียญรุ่นแรกก็หลายแสนเป็นล้านเอาเลยสวยๆลงถมก็หลายแสน
ล้าน
อันนี้แท้ดูง่ายประกันให้ถ้าเก๊ นะคืนเพิ่มให้สองหมื่น โอ้เหรียญลงถมหลวงพ่อเงินครับอันนี้ต้องแกะออกมาใส่ตลับทองอย่างเดียวครับถึงจะขึ้น ใครจะเป็นคนได้ครอบครองครับหายากจริงผมบอกเลย โอ้เงินลงถมเพราะเงินนะ ใช่ใครที่ดูเพจผมมาให้ดูมา เป็นสิบปียังไม่ค่อยเจอครับหายากจริงอันนี้พี่คณาทิพย์นี่ นะพี่คณาทิพย์นะครับได้ไปอ้าวโอเค นะอันนี้เป็นพี่คณาทิพย์ได้ไปส่วน อันนี้ ก็ เจ้าของก็บอกลูกอมเมกสิทธิ์ ก็ต้องมาดูกันต้องมาแกะดูกัน ของหามันยากอ่ะบางทีแฟนเพจก็ไม่รู้กันแต่ไม่เป็นไรครับคนที่รู้ก็กินตับผมไปไงเนี่ยอย่างพี่คณาทิพย์นั่นรู้เอาให้ว่าซื้อเหรียญสองพันห้าร้อยเพราะเงินเหรียญละสี่ห้าหมื่นนะเหรียญเหรียญรุ่นสองเหรียญเป็นแสน
ใช่
หาง่ายกว่าลงถมเยอะ ลงถมนี่นับอันได้ครับเป็นงาน handmade เมกสิทธิ์ถ้า จะเอาไปใช้ก็ต้องแข็งแรงหน่อย แต่ถามผมดูง่ายไหมผมก็ว่าดูง่ายนะอ่าอมดำหน่อย จะเอาไปใช้ก็ต้องแข็งแรงหน่อย นะ เมกสิทธิ์เม็ดนี้ก็พระบ้านนี้ที่มาแบบนี้เอาไม่ต้องแพงเอาแบบสบายใจดีกว่าเมกสิทธิ์เม็ดเนี้ยเอา หกพันห้าร้อย เนี่ยเอา หกพันห้าร้อย นี่เอาแบบไปใช้สบายใจ นะครับไม่ต้องแพงกลับไปเอาไปแช่น้ำมะนาวแล้วนะทิ้งกลับไปดูได้ว่าเขียวเปล่า ต้องปิดแล้วตามด้วยราคารายการนี้เป็นพี่วิสูตรนะครับพี่วิสูตรได้ไปก็ต้องแถมตลับเงินให้เขาด้วย นะเป็นพี่วิสูตรได้ไปเวลาส่งนะจะได้ นะครับดูแลลูกอมไม่ให้แตกไม่ให้หัก นะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แน่นอน อ่านะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นี่ สามสามวัดบางนมโคทันท่านอยู่แล้วเอาอันนี้เอาพันแปด เอาพันแปดพันแปดร้อยบาทหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พี่หนุ่มพันแปดร้อยบาทหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้ไป อันนี้จริงๆก็หลวงพ่อฤาษีนะ แต่ใครไม่รู้เป็นคนตั้งกฎเกณฑ์ว่าหลวงพ่อฤาษีไม่ทำพระผงผมก็งงว่าเออเงยอันนี้ผงล้วน นะก็ไม่ว่ากันเอาที่สบายใจชัดเจนไปดีกว่า อันนี้ปูนาค เนี่ย ปูนาคยุคต้นเนี่ยเนื้อที่เป็นเม็ดๆแบบเนี้ย ไปขายเป็นถึงยุคกันหมดแล้ว หรือเราจะขายเป็นถึงยุคแบบเขามั่งดี ก็จริงๆอาจจะก่อนปูนาคก็ได้นะครับอาจจะเป็นสัก ในบาทพ่อโตวัดอิน เห็นไหมสมเด็จอย่างเงี้ยเราหยิบมาเรารู้เลยว่าแท้ สูตรสมเด็จ ครับ อ้าวองค์นี้ใครเอา เอาแปดพัน เอาแปดพันบาทนี่เนื้อแบบนี้เลย เนี่ยเนื้อเป็นเม็ดเม็ดเม็ด เนี่ยที่เขาเล่นกันนี่แหละเนี่ยแหละเนื้อนี้แหละเอาเอาแปดพันพอ นะครับอันนี้เป็นพระแท้ครับแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะ ก็ ถามว่าอายุพระประมาณเท่าไหร่เอา เก้าสิบถึงร้อยปีอะนะ ก็ศักดิ์ศรีหน่อเนื้อเชื้อวัลคังพระวัลคังอะไรครับ
พี่ทีเจปิดนะ
โอ้โหพี่บุญเลิศขอมาแต่พี่ทีเจปิดแปดพันไปแล้วเนี่ยเนื้อแบบเนี้ยแขวนสบายใจด้วย เห็นไหมฮะแฟนเพจผมเก่งเรื่องพระผงเนี่ย ผงเอยตะกั่วเอยเนี่ยแฟนเพจผมสำเร็จไปแล้วไม่ใช่ปูหินนะ ปูหินผมมีแอดมินหยิบตะกร้าให้หน่อย นะครับ นี่ถ้าเป็นปูหินนะ ปิดตา อ่ะอันนี้ปูหิน เนี่ยถ้าปูหินเนื้อแบบนี้ ฟูฟูกระด้างกระด้างหน่อย นี่อันนี้ปูหิน อ้าว นะอันนี้ก็เรียกว่า หน้าหมอนจะพลิกไปด้านไหนก็หนุนได้พลิกไปด้านไหนก็หนุนดวงหนุนไปหมดทุกด้านเนี่ยนะ ปูหินเนี่ยเอา สองพันห้า สองพันห้าร้อย บาท นี่นะ ถ้าอยากรู้ปูหินเป็นใครไปเซิร์ชประวัติอ่านดูแล้วคุณจะทึ่ง นะ เป็นพระเกจิเขมรที่พลังจิตสูงมาก นะ เดินธุดงค์ไปทั่วนะต้องบอกว่าพระสมเด็จของท่านน่ะ นะมีความนิยมในช่วงราวปี สองพันห้าร้อย นะที่วัดต่างๆอ่ะ เวลาทำงานบุญสำคัญต้องเอาพระของท่านมาแจก สองพันห้าร้อย บาทอันนี้ปูหินวัดระฆังชัดเจน นะครับ ถามผมที่ไหนนะผมก็บอกว่านะ วัดหนัง ให้ถามผมก็บอกวัดหนัง ก็พิมพ์เขาเป็นวัดหนัง ถามเก่าถึงไหมเหลือเฟือ
พี่ทิตการ
พี่ทิพย์ตการครับโอ้เก็บพระแบบนี้นะผมบอกเลย พุทธคุณของพระเนี่ยจะอำนวยเนี่ยให้เราโชคดี ให้เงินทองไหลมาเทมา เนี่ยปิดตาเนี่ยถามผมก็บอกว่าปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนัง โอ้ร้อยกว่าปีขึ้นไปเก่ากว่าพ่อเดิม แล้วพิมพ์นี้ใช่ปิดตาวัดหนังปะล่ะก็ใช่ปิดตาวัดหนังยังไม่ต้องเถียงกับใครอ่ะ แต่ใครจะบอกเป็นวัดหนังก็ได้ไม่เป็นวัดหนังก็แล้วแต่ไม่ได้ผิดบาปอะไร แต่ถ้าถามผมนะปิดตา อายุร้อยกว่าปีเนี่ย มีใครทำบ้างอะ ปู่ยิ้ม เก่ากว่าพ่อเดิมอะ พระเถราจารย์ดังๆก็ปู่เอี่ยมพอปานของด่าน ก็ต้องมาจบที่พิมพ์ นะพิมพ์ก็เป็นปิดตาวัดหนังอยู่แล้ว อ้าว เห็นไหมเก่าไหมแงเก่าไหม สีเป็นน้ำผึ้งเลยอย่างเงี้ยเรียกว่า ซุปเปอร์ดูง่าย อ้าวอันนี้ ใครอยากได้กดเก้ามาเนี่ยแบบเนี้ยเครื่องรางนะครับ ท่านทำทีละอัน ให้เฉพาะคนสำคัญ จะทำเครื่องรางได้เนี่ยต้องไปเจอต้องมีบุญวาสนาไปเจอ วัตถุกายสิทธิ์ด้วย จึงเอามาทำเป็นเครื่องรางได้ เริ่มต้นให้ผมที่หนึ่งหมื่นบาท ผมจะกดเวลาเดินให้หนึ่งนาที เห็นไหมฮะแบบเนี้ยใช้สบายใจ อายุเป็นร้อยปี เก่ากว่าพ่อเดิมลงไปเยอะ เนี่ยแบบนี้หยิบมาปุ๊บแท้ตาเปล่าเอาว่าพิมพ์นี้วัดหนังอยู่แล้ว แล้วปิดตาวัดหนังอะ เนื้อสำริดเป็นสิบล้านเนื้อตะกั่วหลายแสน ผมเอาว่าอันเนี้ยมีน้อยกว่า นะ จากวัสดุที่หายาก โอ้โหผมบอกเลยนะ คำว่าพุทธคุณน่ะอันนี้จ้าบกว่าเยอะ อ่าถ้าเอาคำว่าพุทธคุณนะ เนี่ย โดยในตัวเนี่ยในตัวของแงเนี่ยเป็นทนสิทธิ์อยู่แล้ว เขาไม่ให้พูดคำว่างาก็ต้องพูดคำว่าแงไป เนี่ย นี่ โหหมดเวลาครับ โหพี่เล็กมังกรทอง ผมที่จะพาเลือกคนนะ โหแบบนี้ถ้าอยู่ในมือของสายตรงเครื่องรางนี่ปิดหูด้วย เนี่ยแกะปิดหู ปิดตา เห็นไหมฮะโหอายุอานามความเก่านี่เก่ากึกเลย มีตังก็ไม่มีของให้เช่าแล้วครับผมจะบอกเลย เนี่ย มีตังก็หาเช่าไม่ได้ครับ โหถ้าอยู่ในสายเครื่องรางนี่เขาตัดตลับทองล้อมเพชรนี่คุยกันไม่รู้เรื่องนะ จริง คุยกันไม่รู้เรื่องนะ พี่ทิพย์ตระการเก็บแบบนี้เราบอกว่า นะ สะใจพอได้ป่ะอันที่สองจะหาบางทีกำเงิน คือที่อื่นก็ต้องราคาสูงกว่านี้อยู่แล้วผมกล้าพูดได้เลยนะอะไรที่แท้ดูง่ายๆแบบเนี้ย โอ้โหนะอ้าว ส่วนพยันนางกวักวัดโบสถ์ ผ้ายันนางกวักหลวงปู่อินวัดโบสถ์วิธีใช้ให้เขียนชื่อ เราหรือชื่อร้านไว้ในพยัน แล้วให้เอาไปติดที่ร้าน ลงทุนไปสองสามแสนกลัวร้านจะเจ๊งเอาพยันปู่อินไป ใครที่เคยขายของมีคู่แข่งมายอดขายตกเอาพยันปู่อินวัดโบสถ์ไปใช้ ผืนนี้เอาสองพัน สองพันนางกวักปู่อินวัดโบสถ์ดูดิครับว่าจะช่วยให้ยอดขายเราดีขึ้นหรือเปล่า ถ้ายอดขายไม่ดีเอามาคืน แม่ ร้าน นะ ขายของครับพี่สุรชัยร้านขายของโพธารามมีหมดนะครับขอซื้อเขาก็ไม่ขายให้เขียนชื่อติดลงไป ครับอ่ะเป็นโทษนะครับ อันนี้ต้องเป็นโอ้โหผมก็ดูดิฮะเพื่อนๆ พระเครื่องของผมอย่าเลียนแบบในการเก็บพระแบบผมนะ มาเอา อ่ะโอเคครับ